โอ้นู่นน่ะมีดิ้นแล้วในพานในรอบอะ ดูครับ มีไหม โอ้อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดช พลานมิตรแล้วก็ เดอะแม็กนะครับ <laughs> วันนี้ ตกเลิกตกยามในพาน มาทำอะไรครับ กู้ลอบเนาะ หมายเดิมนะครับอ่างเก็บน้ำสะเคราะห์ อยู่ที่ตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราด มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ลูกแรกมาดูกันเลย วันนี้เนี่ยอย่างแรกก็คือเน้นหากับข้าวครับ อย่างที่สองก็ หาเหยื่อชะโดใช่ไหมนายพาน <laughs> เหยื่อชะโดเราหมดแล้วนะครับ มาหากู้ลอบกันเผื่อได้ไปปักเบ็ดชะโดให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องนั้นนะ ได้ชมกันอีกนะครับ มีไหม ลูกแรก
มีหอย
เปิดหมานไม่หมานหอยไม่นับอีก
เดี๋ยวดูก่อนมีเหรอ
ได้อะไรขาวๆนะตัวน่ะ
ลูกสลิด
เออล้วงแต่ปลาสลิดออกมา ได้นิดหน่อยเองครับ ได้สลิดหลายตัวอยู่ครับแม็กบอกรอบนี้ สลิดก็เอากระดี่ก็เอาครับ ไว้ปักเบ็ดกัน <laughs> ก็เดี๋ยวรอบนี้ปลาเล็กๆครับเดี๋ยวจับ ออกกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว ไปดูลูกต่อไปกันครับผม จุดนี้เขา โค่นสวนยางออกครับแล้วก็ แบบนี้เขาเรียกตีกระป๋อมจะปลูกทุเรียน ทุเรียนราคาดีครับช่วงนี้ก็ จะมีปลูกใหม่กันเรื่อยๆ <laughs> โค่นยางปลูกทุเรียนนะครับ ช่วงไหนยางราคาแพงก็เดี๋ยวโค่นทุเรียนปลูกยางใหม่ <laughs> วิถีชาวสวนนะ เอา ลูกต่อไปอยู่ตรงนี้ครับ คลิปก่อนได้ปลาไหลตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวดูคลิปนี้ มีไม่มีโดนไม่โดน อ่ะลุ้นกัน เป็นทุ่งป่าบัวหลวงนะครับ ดอกบัวที่ใช้ ไหว้พระเนี่ย มีไหม โอ้อุ้ย
ไหน
ปลาอะไรอ่ะ โอ้ใหญ่มาก โอ้ยปลาไหลอีกแล้วครับ โอ้ยกบด้วยกบตัวเบ้อเร่อเลย
กบ มามามาขึ้นมา
เอาได้เรื่องได้เรื่องรอบนี้ แม่ลูกสองได้เรื่องนะนายพัน คราวก่อนก็ได้ปลาไหลใหญ่นะนายพันนะ
เห็นปลาไหลนึกว่างู
<laughs>
งัดอย่างงั้นนะ
โอ้แต่ตัวน่าจะใหญ่กว่าคลิปก่อนนี่ปลาไหลตัวนี้นี่ เอามา
ดูกบน่ะ
โอ้โห ฟ้ากบซะก่อนเลย
อยากไปหน่อย ติดใหญ่
โอ้แล้วสลิดใหญ่ๆอีกหลายตัวครับ
เดี๋ยว
แล้วที่เยอะกว่านั้นก็คือบักหอยนะ <laughs> หอยเชอรี่เต็มเลย เอารอบนี้ได้เรื่องครับ ดูโอ้โหดูกบดิเนี่ย แม่ โอ้โหปลาไหลใหญ่มาก โอ้ใหญ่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 กว่าคลิปก่อนอย่างนี้ ในพานฟ้าอะไรก่อนเลย
จับกบก่อนเลย
กบก่อนเนาะ <laughs> ในพานว่าต้องฟ้ากบซะก่อน โอ้โหดูตัว
อืม
ต่อไปเอาอะไรครับ
ปลาสลิด
<laughs> ปลาสลิดเหรอ อันไหนโชว์สีข้างเลย
ลน ไปแล้ว
เนี่ยสลิดใหญ่ๆก็หลายตัวนะ
ปลาคอมันเลย ให้ละมั้ง ปลาคอมันเลย ออกมา
<laughs>
เดี๋ยว ฟังออกมาก่อนก็ได้เอามา บังมาเลย แทงมา พอ ออกมาแล้ว
เอากระสอบสวมเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะยกตูดจะยกตูด
อันนี้คือปลาไหลใช่ไหม
อะไร
สลิดโอ้โหดู
แต่ละตัว
ฝ่ามือเลย กี่ตัวไปเนี่ยสลิดเนี่ย ดูแต่ละตัว ขังเป็นไปก่อนแล้ว
มีขังเป็นไปก่อน
อ่ะ 4-5 ตัวไปมั่งเนาะดู อ๋อ เด็ดครับเด็ด หมดเหรอ
หมดละ
หอยเอาป่ะ เอาไปทำเหยื่อไว้ดัก หนูสักหน่อยใช่ไหม
เอาไปสักหน่อย
<laughs>
คัดคุณภาพ
อ่ะโอเคลูกนี้จบครับก็เดี๋ยวไปลูกต่อไปกัน ลูกสุดท้ายครับผม มา โอ้นู่นน่ะมีดิ้นแล้วในพานในรอบอ่ะ
มาก็ดีวะ
โอ้ ไม่ถึงไม่ถึงแม็กไม่ถึง ดูครับ นูเนาะ โอ้
ดี
ปลากระดีเหรอ
หาเลย
เอาหน่อย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาไปทำเหยื่อครับ
โอ้ย ลุกแล้วเนี่ย
<laughs> ขาวสาดขึ้นคาดเลยเหรอ อ๋อ แม็กบอกกระดีบานเลยครับ โอ้โห แต่มากกว่ากระดีก็คือ หอยเชอรี่อีกแล้วครับ โอ้โห <laughs> นะครับ ไม่เอา ไปทำอะไรบ้างไหม
อย่ายกอย่ายก เดี๋ยวให้ไปก่อน
หอยเยอะมากครับ เทออกนะเดี๋ยวค่อยเลือกจับเอาครับ
มันอีกไหมครับเนี่ย
นู่น
เก็บก่อนเลย
นี่ครับ ดูอ๋อนี่มีลูกปลาช่อนด้วย ได้ทั้งเหยื่อได้ทั้งกับข้าวครับวันนี้ รอบพาหมานนะวันนี้นะ <laughs> ก็ เดี๋ยวขอช่วยกันเลือกปลา เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปสรุปกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันให้ดูว่าวันนี้ปลาไหลจะใหญ่ขนาดไหนครับเมื่อกี้ยังเห็นผ่านๆนะ <laughs> ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับเด็กๆเรียนออนไลน์กันอยู่นู่น <laughs> อ่ะ ในพานกำลังเลือกอะไรเนี่ย ปลาสลิดใช่ไหม สลิดตัวใหญ่ๆเนาะโอ้โหดู แล้วก็ ที่บอกว่าได้ ปลาไหลใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆนี่ โอ้โห ตัวนี้ไป น่าจะ พอมือเลยนะนายพรานเนาะโอ้โห ใหญ่จนแดงเลยนี่ แล้วก็ กบนาอีกตัวครับ กบนี่ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนี่ ไม่ ดักรอบคลิปนี้นี่ ได้กับข้าวสวยๆเลยครับผม และตัวนี้เป็น ปลาสลิดครับ ปลาสลิดนี่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องไซส์อ่ะ ใหญ่ๆก็เป็นฝ่ามือครับเนี่ย อ่ะ หมดไหม โอ้นี่ปลาช่อนนะปลาช่อนเหยื่อชะโดใช่ไหม <laughs> อ่ะก็คือทั้งหมดของการกู้ลอบคลิปนี้นะไอ้ไหนนายพานลองจับปลาสลิดสัก สองตัวดิโชว์หน่อยโชว์สีข้างหน่อยให้เห็นว่าใหญ่จริงๆเนี่ย โอ้โห นี่ครับ แล้วเอาไปทำอะไรเนี่ยเหยื่อชะโดไหม ไม่เอาดีกว่านะ
ตัวมันโต
<laughs> เสียดายป่ะ
ไว้กินเถอะ
<laughs> นายพรานบอกเอาไว้กินดีกว่านะครับ อ่ะแต่ว่าเรายังได้พวกไซส์เล็กๆกว่านี้เราทำเหยื่อได้อยู่ ก็ เดี๋ยวผมขอ ปรึกษาคุณยายหน่อยนะว่าจะเอา ปลาอะไรไปทำเมนูอะไรครับเดี๋ยว ไปเจอกันที่ครัวพื้นบ้านแล้วกันครับผม ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะยาย
จ้ะ
วันนี้ยายจะทำเมนูอะไรครับ
แกงเผ็ดปลาสลิดใบหลาจ้ะ
ก็เป็นแกงบ้านๆแบบทางตราดนี่นะยาย
จ้ะ
ใส่พริกแกงนะ <laughs> เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนใช่ไหมยาย
จ้ะ
ผัดพริกแกงหอมแล้วเนี่ยก็ใส่น้ำเปล่านะยาย
จ้ะ
ระหว่างยายผัดเครื่องแกงอยู่ก็มาดูปลานะครับนี่ ปลาสลิดที่เราไปกู้ลอบกันมานะตัวสวยๆใหญ่ๆเลยครับ ตัวฝ่ามือฝ่ามือเลยนะยาย <laughs> จากนั้นก็จะใส่น้ำเพิ่มเหรอยาย
จ้ะ จ้ะ
เราจะแกงเผ็ดแบบน้ำเยอะๆหน่อยนะยายนะ
จ้ะ
เอาน้ำคลุกข้าวอร่อยครับผม ได้แบบนี้แล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้รอให้น้ำ เดือดจนปลาสุกนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันนะครับ เนื้อปลาสุกดีแล้วกับปรุงรสนะยายนะ
จ้ะ
ใส่อะไรก่อนครับ
ใส่น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะครับ แกงแบบนี้ก็ ผงปรุงรสก็ใส่แค่ ราชาชูรสใช่ไหมยาย
จ้ะ
สปอนเซอร์ของเราแล้วก็ รสราชาแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ได้ใส่น้ำตรงน้ำตาลอะไรนะ คือแกงแบบบ้านๆแบบนี้ก็จะเน้นเผ็ดจัดๆเลย สุดท้ายก็โรย
ไม่ลาจ้ะ
ใบยี่หร่าฉีกนะยายนะ
จ้ะ
ใส่เยอะๆหอมๆครับผม ไม่หอมฟุ้งเลย เสร็จเรียบร้อยก็ ยกลงนะยายโอ้โห
จ้ะ
หอมน่ากินมากๆครับนี่ แกงเผ็ดปลาสลิดใบยี่หร่าครับผม น่ากินมาก หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักปลาสลิด แดดเดียวนะอาจจะไม่ได้เคยได้เห็นหรือได้กินปลาสลิดสดๆแบบนี้นะครับ <laughs> มาลองชิมกันหน่อยนะครับ <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวไม่อยู่นะคลิปนี้ <laughs> อ่ะ ตักราดเป็นตัวเลยนะยาย นี่ แล้วก็ราดน้ำเข้าไปครับ นี่ ใบยี่หร่าด้วย เผ็ดร้อนครับ นี่ ร้อนนะยายสุกใหม่ๆนี่ ขอเหยาะน้ำปลาหน่อยครับ ลองคลุกน้ำแกงซะก่อน บ้านเราเนี่ยชอบมากๆนะแกงเผ็ดใบยี่หร่าแบบนี้นะยายเนาะ
จ้ะ
กับข้าวสวยก็ดี กับขนมจีนก็ได้นะยาย
จ้ะ
อร่อยครับ แล้ว แกงแบบปลาสลิดสดๆแบบเนี้ย หลายคนอาจจะไม่ค่อยเคยได้เห็นได้ชิมเนาะเพราะว่าปลาสลิดส่วนใหญ่ก็จะไปทำ แดดเดียวนะยายเนาะ
จ้ะจ้ะ
ปลาสลิดสดๆก็อร่อยครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตชิมเท่านี้พอนะครับเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะยาย
จ้ะ
ก็ คลิปนี้เป็นคลิปกู้ลอบ ได้ปลาไหลใหญ่ กบใหญ่อีกหนึ่งตัวนะยายแต่เราเลือกเอาปลาสลิดตัวใหญ่ๆที่สวยเนี่ยมาแกงเผ็ดให้ดูกันนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะยาย
จ้ะ จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้ะ
บ๊ายบาย